สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆ ก็ตั้งแต่อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ช่วงอากาศเปลี่ยนแปลง ผมเองก็ไม่สบายเกือบทั้งอาทิตย์เลยนะครับ วันนี้ก็ได้มาลงคลิปให้กับเพื่อนๆดูก็คือการ รับมอบนะครับโรเบท ตัวนี้ที่ได้มาจะเป็นตัวแท่นสูงนะครับ ซึ่งเป็นเพลาใหญ่ ก็ถือว่าเป็น ประสบการณ์อีกอันหนึ่งนะครับที่ได้มีโอกาสได้ใช้ ทั้ง แท่นเตี้ยแล้วก็แท่นสูงนะครับ ตัวล่าสุดที่ได้มาเนี่ยนะได้สั่งจาก อู่ลุงทรัพย์นครปฐมนะครับเป็น แท่นสูงนะครับ ข้อดีของแท่นสูงกับแท่นเตี้ยเนี่ยต่างกันนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเองได้มีโอกาสได้ใช้ พร้อมๆกันเนี่ย2ตัวนะครับ จริงๆแท่นเตี้ยเองก็เป็นข้อดีคือความสูงประมาณไม่ถึง90เซน นะครับ ข้อดีคือจุดศูนย์สูงถ่วงนะครับ จะต่ำหน่อย นะครับในการ ระวังเรื่องเครื่องจักรที่ขึ้นเนี่ยจะค่อนข้างดูปลอดภัยกว่า นะครับส่วนข้อเสียก็มีนะครับ แท่นเตี้ยเนี่ยจะใช้ตัวเพลาเนี่ยเป็นเพลาตัวเล็ก ถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะประมาณของพวก FR 190 หรือ 210 ประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเองการที่ เป็นแท่นเตี้ยเนี่ย ก็คือลูกปืนเองเป็นลูกปืนที่เล็กนะครับ การรับน้ำหนักการอะไรเองจะสู้ ตัวเพลาใหญ่แท่นสูงไม่ได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์อย่างที่ผมเคยได้ใช้มาตัวแรกนะครับ ก็ต้องพักทุกๆ200กิโลนะเพราะว่าเพลาจะร้อนจัดมากและหลายคนก็คงมีโอกาส ได้เห็นเหมือนกันใช่ไหมครับว่าเวลาเราใช้แท่นเตี้ยเนี่ย ปัญหาที่ตามมาก็คือเรื่องของเพลาความร้อนนะครับ จะร้อนมากลูกปืนจะร้อนมากๆนะครับ ครั้งนี้ก็เลยได้เปลี่ยนนะครับก็ได้ต่อเป็นเพลาเฉพาะกิจเหมือนกันนะครับเป็นโรเบทเฉพาะกิจ 15.5 เมตร ก็ได้ใช้เป็นเพลาใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเพลาเดียวกันกับ ของพวกเซมิดัมนะครับ ความกว้างก็อยู่ประมาณ3เมตร20ก็ถือว่า ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่กำลังผมเองก็ได้เรียนรู้นะครับ ค่าตัวก็ ตามคุณภาพนะครับ ครับก็อย่างที่แจ้งกันนะครับ เพลาเตี้ยก็คือข้อดีของจุดศูนย์ถ่วงต่ำนะครับทำให้เกิดความปลอดภัย ในเรื่องของการวิ่งนะครับ ส่วน แน่นอนข้อเสียก็คือในเรื่องของอาจจะบอบบางหน่อยในเรื่องของเพลา นะครับแต่ว่า เพื่อนๆก็ลอง เขาเรียกว่าลองชั่งน้ำหนักกันดู ส่วนตัวสูงนะครับก็แน่นอนในเรื่องความใหญ่ความอะไรก็ค่อนข้างมาตรฐานในเรื่องของเพลา นะครับสามารถบรรทุกได้โดยที่ไม่ต้อง แน่นอนมันไม่เกินน้ำหนักอยู่แล้วนะครับ แต่เพียงแค่ว่า ข้อเสียของเพลาใหญ่เนี่ยก็จะมีในเรื่องของความสูงที่มากขึ้นประมาณอีก30 เซน นะครับ ลองดูนะครับในข้อมูลที่ ผมได้มาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับใครชอบแท่นเตี้ยใครชอบแท่นสูงก็ลองดู ใช้กับงานที่เหมาะสมสำหรับตัวเราเองนะครับ ส่วนตัวทางมิตรภาพสหยนต์เองก็ได้เรียนรู้นะครับใน การได้ใช้งานนะครับมันก็ได้เราก็ได้รู้ว่าอ๋อเพลาเตี้ยแท่นเตี้ยเป็นแบบนี้แท่นสูงเป็นแบบนี้นะครับ ทำให้ ค่อนข้างเข้าใจมากขึ้นนะครับ ส่วนหนึ่ง ในเรื่องของการ ใช้บริการนะครับเพื่อนๆ ถ้าจะ ให้ใช้บริการก็ยินดีทักมาได้นะครับ หรือในเบอร์ก็สามารถประสานมาได้ ก็ พร้อมบริการนะครับลองดู ในเรื่องของการทำงานนะครับก็เป็นราคาพักพวกกัน นะครับถ้าเพื่อนๆที่อยู่ใกล้ๆอยากจะ ให้ย้าย นะครับเครื่องจักรของเพื่อนๆไปไหนเองก็ตามก็ลองประสานเข้ามาดูนะครับก็ยินดี นะครับ ยินดีใช้ รับบริการให้บริการกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูในช่อง ก็มาดูอีกอันนึงนะครับตอนนี้สะพานก็เป็นสะพาน ตัวเดียวนะครับ ก็ค่อนข้างมอเตอร์ค่อนข้างแรงนะครับ ก็ไม่นานนะครับก็สามารถพับลงได้เลย นี่ครับความกว้างของ โรเบตตัวนี้คือประมาณ3เมตร20ก็ ถือว่า กว้างกว่าเดิมพอสมควรนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ในความ มาตรฐานนะครับในเรื่องของเหล็กเองก็ตาม ในเรื่องของไม้นะไม้เป็นไม้เต็งนะครับตัวนี้ไม้เต็ง ทางอู่ลุงทรัพย์แจ้งว่าเป็นไม้เต็งจากมาเลนะครับ ครับ ก็ได้สั่งของมาก็รีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับ ว่า ถ้าอยากได้เบอร์ อู่ต่อโรเบตก็ลองทักเข้ามานะครับ อู่ลุงทรัพย์นครปฐมนะครับก็ลอง search ดู นะครับ ครับประสบการณ์ ไงเพื่อนๆก็ลอง เอาประสบการณ์ที่ผมได้แชร์นะครับเอาไปเป็นข้อมูลดูเผื่อว่าบางคนอยากจะต่อโรเบทนะครับ ก็ มีอู่ดีๆหลายๆอู่นะครับส่วนผมเองก็ถือว่า มั่นใจในอู่ พอสมควรนะครับเพราะว่าตัวเซมิเองก็ต่อจากอู่รุ่งทรัพย์นะครับ แล้วก็ได้ต่อตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะซึ่งเป็น โรเบทเฉพาะกิจนะครับตัวนี้ก็จะยาวกว่าเดิมนิดนึงนะครับ จากตัวเดิมที่เคยใช้ 12.5 ตอนนี้ก็ใช้เป็น 15.5 ก็ยาวขึ้นอีกประมาณ 3 เมตรนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ผมเองเสียงก็ยังไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ นะครับอากาศ ที่ปากช่องอีสานเองค่อนข้างเย็นพอสมควรนะครับ เมื่อเช้าก็ประมาณ 15 ละก็น้ำหนัก ไม่ใช่อุณหภูมิก็สูงขึ้นมานะครับ จากที่เคยอยู่ประมาณ 11-12 ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับในเรื่องของอากาศ นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ผมเองก็ได้แบ่งปันได้แชร์กับเพื่อนๆได้ชมกัน ก็เดี๋ยวมีโอกาสหน้ามีอะไรดีๆนะครับ นะแล้วก็หน้างานปีหน้านะครับที่บ้านไผ่เนี่ยเดี๋ยวผม ลงคลิปให้ดูกัน นะครับ ก็หลังจากนี้ผมก็จะปล่อยภาพนะครับ การต่อโรเบทที่ผ่านมานะครับแล้วก็บรรยากาศการรับโรเบทของเมื่อเช้านะครับ ก็ขอบคุณครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะปล่อยภาพเพื่อนๆก็รับชมได้นะครับยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามาชมขอบคุณครับ
It's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, ain't never let you go. You're mine, oh, just so you know, you're mine for sure. Yeah. You're mine for sure. Yeah. Ooh, you're mine for sure.